คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ห้ามลอกเลียนแบบ และควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ อ่ะมาสวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมารีวิวเกมสล็อตของทางเว็บ SBO22 กันเหมือนเดิม วันนี้มาที่ทุน 1,000 บาทนะครับ เล่นตาละร้อยเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมครับ มาอยู่กับเกมของทางค่ายโจ๊กเกอร์กันอีกเช่นเคยนะ ถ้าแตกหมื่นนี้นะ ขึ้นแสนเลยท่านผู้ชมครับ มีสิทธิ์ขึ้นแสนเลยตอนนี้ ผมได้กำไรจากทางโจ๊กเกอร์เนี่ยกับเว็บนี้เนี่ยมาประมาณโอ้โห 7-8 หมื่นแล้วท่านผู้ชมครับ เล่นเกมของทางโจ๊กเกอร์ติดต่อกันโอ้โหประมาณ 5-6 เกมเนี่ยได้แตกเป็นหมื่นทุกเกมทุกเกมจริงๆท่านผู้ชมครับบางเกมมันอาจจะถึงแค่ 7,000 นะแต่ตีกลมๆเลยเป็นหมื่นช่างมันเถอะจริงๆนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าแจกเยอะพอสมควรนะครับลงทุนไปเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับปั่นตาละร้อยนะครับมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่ามันได้กำไรจริงหรือเปล่านะ แต่ไอ้ 6-7 เกมที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้มันคงจะพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่าโจ๊กเกอร์เขาแจกจริงอ่ะมาดูเกมนี้บ้างครับว่าจะเป็นยังไงนะครับลงทุน 1,000 บาทเล่นตาละร้อยดูครับตอนนี้มีเงินอยู่ที่475 บาทตอนนี้เหลือ300แล้วท่านผู้ชมครับ ยิ่งเล่น bet เยอะนะครับเราก็จะได้เล่นน้อยครั้งไปด้วยนะครับแต่ถ้า big win แตกหรืออะไรแตกขึ้นมาเนี่ย โอ้โหมีเฮท่านผู้ชมครับขึ้นหมื่นเกือบทุกเกมนะครับแล้วได้ฟีเจอร์ free spin มานะครับหมุนฟรี15 ครั้งมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับหมุนฟรี15 ครั้งนี้ท่านผู้ชมครับมา ก็มาดูลองดูกันครับเป็นเกมชื่อว่า Lucky Lady นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับสามารถ search หาได้นะครับเห็น ชื่อเกมไหมมันอยู่ที่ข้างบนน่ะข้างบนช่องสล็อตน่ะ Lucky Lady Charm Deluxe อะไรสักอย่างนั่นน่ะท่านผู้ชมครับก็ลอง search หากันได้นะครับ ถ้าเข้ามาเว็บนี้นะครับแล้วก็เข้าไปทางที่ค่ายโจ๊กเกอร์เนี่ยก็จะเจอเลยนะครับผม ลอง search หากันดูนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับผมก็ได้ทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับบางคนนะครับเข้ามาใหม่ไม่รู้ว่าเอ้ยพี่เว็บที่พี่เล่นเนี่ยมันแจกชิบหายไปวอดพี่เล่นเว็บไหนวะผมเล่นเว็บนี้แหละนะครับลิงก์ด้านล่างนะทิ้งให้แล้วท่านผู้ชมครับมาเรากดหมุนต่อไปครับ ตอนนี้เหลืออีก2 ครั้งเท่านั้นนะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะท่านผู้ชมนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้ได้มา 2,600 ครับตอนนี้ได้มา 2,620 บาทนะครับอ้าวแล้วยังได้หมุนฟรีอีก15 ครั้งท่านผู้ชมครับยังไม่จบยังไม่จบเท่ากับว่าผมได้หมุนฟรีแล้ว30 ครั้งนะตอนนี้นะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยหรือว่ามันไม่โชว์วะ มันน่าจะยังไม่โชว์ยอดเงินท่านผู้ชมครับมันน่าจะไปโชว์ตอนที่เราหมุนเสร็จ30 ครั้งเลยนะท่านผู้ชมครับว่ารวมแล้วเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ท่านผู้ชม ก็ว่าอยู่ทำไมเงินผมไม่ขึ้นนะยังมี175 บาทเหมือนเดิมนะครับ มาเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย ปีใหม่นะครับแจกหนักแจกจริงจริงๆนะสำหรับเว็บนี้นะครับกับทางค่ายโจ๊กเกอร์อุ้ยได้มา 3,000 นะอันนี้อู้ตอนนี้เงินรวมของผมอยู่ที่ 5,620 บาทแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้อุ้ยจะถึงหมื่นแล้วนะเนี่ยอีกโอ้โหไม่อีกครึ่งอีก 5,000 นะจะถึงหมื่นว่างั้นเฮ้ยได้มาอีกตอนนี้ก็เป็น 6,370 บาทแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะอ่ะ ลองดูซิว่าหมุนฟรี 30 ครั้งนะครับจะได้รางวัลรวมที่เท่าไหร่นะครับผมจะขึ้นหมื่นได้หรือไม่นะเกมนี้อ้าวได้หมุนฟรี 15 ครั้งไหมเนี่ย ท่านผู้ชมครับน่าจะได้หมุนฟรีอีก 15 ครั้งนะครับกลายเป็นเท่าไหร่หมุนฟรีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 45 ครั้งเลยท่านผู้ชมครับยังไม่จบว่ะยังไม่จบเฮ้ยมีสิทธิ์ขึ้นหมื่นได้เกมนี้ท่านผู้ชมครับดูครับตอนนี้เงินของผมรวมทั้งหมดนะ รวมทั้งหมดจากหมุนฟรี 30 ครั้งเนี่ยก่อนที่จะได้ 15 ครั้งหลังเนี่ยตอนนี้เป็น 9,370 บาทแล้วเอ้ยจะถึงหมื่นแล้วท่านผู้ชมครับดูครับโอ้ยยังเหลือหมุนฟรีอีก 15 ครั้งนะเว้ยโอ้ยได้ถึงหมื่นแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมครับเกมนี้หมื่นแตกอีกแล้วเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยโจ๊กเกอร์เอาจริงดิลงทุน 1,000 บาทนะครับปั่นสล็อตตาละ100ได้กลับมา 10,000 อีกแล้วท่านผู้ชมครับอีกแล้ว โอ้ยนี่แทบจะ 100% แล้วท่านผู้ชมครับแทบจะ 100% แล้วนะว่ามันแจกเป็นหมื่นจริงๆโอ้ยเมื่อกี้มา 6,000 เหรอเฮ้ย แสดงว่าเป็น 16,000 กว่าบาทแล้วเอ้ยอีก 4,000 โอ้ย 19,000 เฮ้ยจะ 20,000 ท่านผู้ชมครับจะ 20,000 แล้ว ยังเหลือหมุนฟรีอีกท่านผู้ชมครับยังเหลือหมุนฟรีอีกยังไม่จบนะเนี่ยโอ้โห จะ 20,000 โอ้ย 20,000 จนได้ท่านผู้ชมครับ 20,200 บาท เดี๋ยวถ้าหมุนฟรี 45 ครั้งนี้จบเนี่ยผมเลิกเล่นเลยนะครับดูครับผมได้กำไรเท่าไหร่ลงทุน 1,000 บาทแม่งแตก 20,000 นะ โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวค่ายมึงจะเจ๊งไหมเนี่ยมึงแจกกูหนักชิบหายเลยท่านผู้ชมแสดงว่าผมได้กำไรจากเกมของทางโจ๊กเกอร์เนี่ยแสนกว่าบาทแล้วนะเนี่ย เอ้ยเล่นแค่ 4-5 วันเงินแสนเลยเหรอ โอ้ยตาย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เล่นแค่5 วันมีเงินหลักแสน ชิบหายแม่งแตกเกมละหมื่นอย่างเงี้ย โอ้โห หมดคำจะพูดท่านผู้ชมครับหมดคำจะพูด ดูครับเงินรางวัลรวมลงทุน 1,000 บาทได้กลับมา 29,775 บาทมึงคิดดูแค่นี้ จะเล่นหรือเปล่าไม่เล่นช่างมึงเลย โอ้โหนี่เอามาให้ดูกันขนาดนี้นะครับถ้าไม่เล่นผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวเกมสล็อตของทางโจ๊กเกอร์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ใครที่สนใจ ลิงก์ด้านล่างเนี่ยผมย้ำตลอดนะ ผมทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้แล้วนะครับ รีบกดไปสมัครสมาชิกกันเลย เงิน 100,000 บาทเนี่ยมันหาได้ไม่ยากเว้ย 5 วันกูหาได้แล้วอะคุณก็เป็นคนเหมือนผมเนี่ยทำไมคุณจะหาไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย ตายตาย ถ้าไม่เล่นก็ไม่รู้จะพูดไงจริงๆแล้วกับพวกมึงเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขออภัยในคำหยาบคายนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องใส่อารมณ์ มันสุดจริง ๆ นะครับผมกับทางโจ๊กเกอร์นะครับเว็บต้องเว็บนี้เว็บเดียวนะ เว็บอื่นที่มึงไปเล่นแล้วไม่แจกแล้วมาบอกว่าเอ้ยทำไมกูเล่นไม่แจก มึงไปเล่นเว็บอื่นไง มึงไม่ได้เล่นเว็บนี้ โอ้ย ตายครับ <laughs> ขี้เกียจพูดแล้วนะ ปากเปียกปากแฉะหมดแล้ว เจอกันใหม่เกมหน้าวันนี้ไปแล้วกำไรเนาะๆ20,000 บาท สวัสดีครับ